แจกเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาท เดือนพฤษภาคมนี้วันที่เท่าไหร่นะ มีคุณผู้ชมถามมาก็ไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับ กับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้นะครับ จะโอนเข้าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรนี้นะครับ เป็นเงินที่คุณพ่อคุณแม่ที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้าจะได้รับเงินตรงนี้ในกรณีที่คุณเนี่ยมีบุตรนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์นะ แต่จะต้องมีการชำระเงินสมทบตามที่ทางประกันสังคมกำหนดนะครับ ถึงจะได้รับเงินนี้นะ ซึ่งการโอนเงินในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นการโอนเงินย้อนหลังในรอบของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่สองที่ทางประกันสังคมเนี่ยโอนให้ย้อนหลังนะครับ ก็จะได้รับไปเลยคนละ หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งท่านนั่นเองครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีประกันสังคมหรือว่าเป็นผู้ประกันตน อยากจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรให้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันในข่าวต่อไปครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ